เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชเป็นหนึ่งในศูนย์การค้ายอดนิยมของคนโคราชและจังหวัดใกล้เคียงที่เคยมีผู้ใช้บริการรวมกันไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนต่อวันและมีรายรับทั่วทั้งห้างรวมกันไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนแต่ในระยะแรกของการเปิดห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชในครั้งนี้จำนวนคนและยอดขายอาจไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายที่มีความสำคัญเท่ากับความปลอดภัยในชีวิตและบรรยากาศของการเดินห้างในแบบชีวิตวิถีใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันและก็ความแปลกใหม่ในชีวิตครับ เดินเข้าทีละคนตามมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองผ่านจุดคัดกรองที่ต้องต่อแถวเรียงหนึ่งเหมือนมาขึ้นเครื่องที่สนามบินแบบนี้นี่แหละครับชีวิตวิถีใหม่ของการจับจ่ายใช้สอยภายในศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช โดยผู้มาใช้บริการต่างให้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎของห้างเช็คอินสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนตัวทุกครั้งก่อนเข้าไปช้อปปิ้งในแต่ละร้านอย่างเช่นบรรยากาศในร้านขายเครื่องสำอางเจ้าดังเจ้านี้ทั้งลูกค้าและพนักงานขายร่วมมือร่วมใจสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันสร้างความเชื่อมั่นแก่กันและกันอย่างพร้อมเพรียงโดยมีพนักงานของศูนย์การค้าจะหมั่นคอยเช็คตรวจตราระบบความพร้อมตามที่ได้ซักซ้อมมาก่อนหน้านี้ถึงสองสัปดาห์เพื่อให้มั่นใจว่าทุกร้านค้าได้ปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปรนในขณะที่ร้านขายขนมหวานที่เคยผ่านคมกระสุนจากเหตุกราดยิงเมื่อสี่เดือนที่แล้วจนมาถึงวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เจ้าของได้ทำการปรับปรุงร้านจัดระเบียบการเข้าใช้บริการสั่งกำชับพนักงานดูแลความสะอาดทำฉากกั้นรักษาระยะห่างของลูกค้าแม้ยอดขายอาจจะได้ลดลงจากปกติแต่เพื่อชีวิตที่ปลอดภัยไร้ไวรัสเธอก็พร้อมยินดีให้ความร่วมมือ
เหมือนเป็นวิถีใหม่ที่แปลกที่ว่าจะมานั่งทานแล้ว ไม่ได้ทานด้วยกันเหมือนเป็น family อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องเหมือนทานแยกกัน แต่ว่าก็คงจะในลักษณะของ Take away นี่ก็จะต้องมาปรับ เราปรับอันดับที่สองเลยก็คือปรับในเรื่องของการส่งไปเป็นแพ็กเกจ Take away ปกติแล้วแบบเนี้ยจะต้องนั่งทานที่นี่ แต่ตอนเนี้ยเราก็จะต้องใช้แพ็กเกจในรูปแบบใหม่เพื่อเอากลับไปกินบ้านได้ในระบบของบิงซู เป็นการปรับปรุงอีกแบบหนึ่ง
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกล่าวแสดงความพอใจภายหลังการตรวจเยี่ยมความพร้อมของการเปิดศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชโดยถือว่าเป็นศูนย์การค้าที่มีความพร้อมในการจัดระเบียบคนก่อนเข้ารวมถึงระบบการสแกน คิว อาร์ Code ในจุดต่างๆทำได้ไม่ยุ่งยากมีการเว้นระยะห่างในจุดต่างๆอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะบริเวณเพียร์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์อาหารประจำศูนย์การค้าแห่งนี้
ก็ดูแล้วก็เรียกว่าสบายใจฮะสำหรับเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน เพราะว่า ดูแล้วมีความพร้อมเลยทีเดียว แล้วจุดที่นั่งคอยในห้างต่างๆเนี่ย ก็มีการวางเก้าอี้ไว้เป็นระยะระยะในกรณีที่มีคนอาจจะไปเข้าไปใช้บริการในจุดใดจุดหนึ่งมากซึ่งมันเกินแล้วทางเจ้าที่ทางพนักงานก็อาจจะบอกว่ามันเกิน limit ของแต่ละเคาน์เตอร์แล้วเขาจะให้มานั่งมีก็มีการนั่งคอยแล้วก็เก้าอี้ยาวๆก็มีการจัดให้เหลือที่นั่งเดียวแล้วบริเวณโต๊ะอาหารก็มีการให้แยกกันเป็นสัดส่วนต้องถือว่าดีมากครับถือว่ามีความพร้อมครับ
เออท่านว่าชินไหมฮะวันนี้วันแรกที่ท่านว่ามาห้างมาพร้อมกับเอ่อท่านนายกเหล่ากาชาดเนี่ยแล้วต้องนั่งห่างกันแบบเมื่อสักครู่นี้ฮะ
<laughs> ก็มีความรู้สึกแปลกๆอยู่นะฮะแต่ผมคิดว่าก็ก็ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราคงจะต้องปรับตัวแล้วก็อยู่ไปสักอย่างหนึ่งก็คงเป็นวิถีชีวิตเมื่อเมื่อกี้นี่เห็นครอบครัวหนึ่งมาสี่คนนะฮะแม่กับลูกเนี่ยต้องนั่งเรียงกันด้วยซ้ำไปเลยนะฮะผมผมก็คิดว่าแต่แต่ทุกคนก็ยิ้มแย้มทุกคนผมว่าทุกคนเข้าใจแล้ววันนี้ทุกคนปรับตัวนะฮะผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยว่าคนได้เรียนรู้แล้วก็รับที่จะปฏิบัติตาม New Normal New Norm เนี่ยนะฮะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีต้องขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยครับ
ก็ยินดีนะคะสำหรับ New Normal นี้ต่อไปเราก็จะใช้ชีวิตมีสุขภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ศูนย์การค้าไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้ค่ะ เรามีการปรับตัวคิดนวัตกรรม แล้วก็เราไม่หยุดในการเรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพบประสบการณ์ดีๆที่เทอร์มินอลต่อไปนะคะ ที่โคราชขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์ดีๆจากชีวิตวิถีใหม่ที่ผู้บริหารของศูนย์การค้าแห่งนี้กล่าวถึงหนึ่งในนั้นคือการตกแต่งสร้างบรรยากาศให้ทั่วทุกมุมเป็นภาพที่ทุกคนคุ้นเคยเช่นการสวมหน้ากากให้กับหุ่นในอิริยาบถต่างๆให้เป็นเอกลักษณ์การประดับป้ายข้อความด้วยภาษาโคราชต้อนรับผู้มาใช้บริการในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่เพื่อให้เกิดความรู้สึกชาชินทั้งการเดินการนั่งการกินโดยเฉพาะมาตรการการกินของร้านปิ้งย่างที่แม้จะนั่งได้แค่โต๊ะละสองคนแต่ก็ยังมีคนมารอต่อคิวด้วยความอดทนแบบเว้นระยะห่างการนั่งรับประทานในร้านอาหารญี่ปุ่นที่จัดโต๊ะแบบไม่แออัดและมีฉากกั้นหรือแม้แต่ร้านตัดผมยอดนิยมของกลุ่มวัยรุ่นที่จะต้องจองคิวล่วงหน้าสระผมก่อนมาที่ร้านเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นไปตามมาตรการผ่อนปรนให้ช่างและลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างผมได้ตัดผมให้สมกับเป็นชีวิตในรูปแบบใหม่นี่แหละครับชีวิตวิถีใหม่ของศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชในวันนี้ อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับช่างคิวครับโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับดูสิฮะช่างตัดผมช่างคิวก็หล่อแถมตัดออกมาแล้วผมหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวทรงผมออกมาดูดีนี่แหละครับชีวิตวิถีใหม่ที่ต้องทำให้เคยชินเอาให้ชินตั้งแต่หัวจรดเท้าก็เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปลนของรัฐบาลและก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทำให้บรรยากาศของการเปิดห้างนั้นเต็มไปด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นจากเพชรกุลทองทีมข่าว GMM25 รายงานครับ